เอาละครับในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Luna Origin กันครับก็จะเป็นคลิปแรกในช่องผมเลยนะครับซึ่งคลิปแรกนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอาชีพ Saint กันนะครับผมว่าเฮ้ยสำหรับอาชีพ Saint ในเกม Luna Origin เนี่ยมันมีความเก่งยังไงทำไมเก็บเลเวลได้ไวขนาดนี้นะครับเกมเพิ่งเปิดมาได้แค่อาทิตย์เดียวเลเวลหกสิบเอ็ดแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ใน Imagine แรกผมตอนแรกเนี่ยก็คือ Saint เนี่ยอาจจะเป็นแบบสาย buff support เก็บเวลลำบากครับ แต่จริงๆใน Luna Origin ไม่ใช่ครับผม เป็นอาชีพที่ตีปกติก็ค่อนข้างเร็วครับ แล้วก็ยังมี skill หมู่ที่เก็บเลเวลได้ไวโคตรๆเลยนะครับ Saint เนี่ยเลยเป็นอาชีพยอดนิยมมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึง skill ก่อนเลยนะครับผมว่าเฮ้ยในช่วงแรกเนี่ยเราควรจะลงแต้ม skill ไปกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ช่วงไหนเนี่ยควรจะดองรอให้มันเปิด skill ก่อนเพื่อที่จะอัพ skill นั่นเองนะครับ skill แรกนะครับจะเป็น skill ที่เป็นรูปเท้าเนี่ยนะฮะอ่า skill Sanctity นะครับ skill นี้จะอัพได้ทั้งหมด ห้า แต้ม มันจะเป็น skill หมู่นะครับที่โจมตีทุกคนที่อยู่ในระยะ เจ็ด เมตรนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าหรือธาตุแสงนี่แหละอ่าแล้วก็จะ slow เป้าหมายด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของ skill นี้กันนิดนึงนะเดี๋ยวซึ่ง skill นี้เราเราอัพเต็มได้เลยนะคือตอนแรกๆที่เราอาจจะ skill ยังไม่เวลสูงมากเนี่ยเราเน้นตีธรรมดาแบบนี้ได้เลยเห็นไหมเออเราตีธรรมดาได้เลยเพราะว่ามอนช่วงต้นเนี่ยอ่าเลือดมันน้อยนะครับมันค่อนข้างที่จะอ่าโดน one hit ได้ง่ายอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราจะให้ดูแอนิเมชันนิดนึงนะครับว่ามันเป็นหมู่จริงหรือเปล่านะครับในระยะเจ็ดเมตรอ่าแล้วเรา skill เลยฮะนี่ฮะเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนพิษออกไปรอบๆแบบนี้ฮะแล้วก็เห็นไหมมันจะมีเหมือน debuff อยู่ที่มอนนะมันก็จะ slow นะครับบางทีมันถ้าเราทำของเยอะๆเนี่ยมันทีเดียวตายนะมอนเข้าไม่ถึงตัวไปต่อกันนะครับผมหลังจากที่เราอัพ skill นี้ห้าแต้มเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรารอจนถึงเลเวลสิบเจ็ดครับผมเราจะมาอัพ skill นี้ได้ต่อเลย skill ริโกหรือว่า skill ที่เป็นรูปจิ้งจอกสีส้มตัวนี้นะครับอ่ะซึ่ง skill นี้ก็จะเป็น skill หมู่ที่ต่อมาเหมือนกันนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะเป็นระยะเจ็ดเมตรเหมือนกันนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเหมือนเดิมนะเป็นธาตุแสงธาตุสายฟ้าเนี่ยแหละแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun น่ะเออเจ็ดวินะครับก็ค่อนข้างนานนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันของ skill จิ้งจอกนี้กันฮะนี่มอนเกิดละ ครับอ่าโหตรงนี้เกิดพอดีครับกดใช้ครับนี่เห็นไหมแล้วก็เป็น damage เห็นไหมมันติดมึนติด stun หมดเลยนะครับพอเราได้สอง skill แล้วเนี่ยเราก็จะใช้แบบต่อเนื่องกันได้นะครับบางตัวเราอาจจะฟาร์มสองฮิตก็โอเคเพราะว่า skill มันก็จะ cooldown ใกล้เคียงกันนะครับอ่ะต่อมาเลยนะครับพอเลเวลยี่สิบสามกันต่อนะฮะเราจะมาอัพตัวนี้ครับความยาวคลื่นแสงนะครับซึ่ง skill ตัวนี้จริงๆเราไม่ได้ใช้หรอกคือมันต้องอัพเป็นทางผ่านไป skill ต่อไปนะครับเพราะว่า skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีไปด้านหน้าเออปกติเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราจะฟาร์มแบบอยู่ตรงกึ่งกลางของมอนเนาะเราก็ต้อง skill ให้โดนรอบๆแต่ skill นี้เนี่ยด้วยความที่มันยิงไปด้านหน้าเนี่ยมันแอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะโดนแค่ด้านเดียวไงก็เลยอัพไว้แค่เป็นทางผ่านเฉยๆนะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในช่วงเลเวลยี่สิบแปดนะครับพอเลเวลยี่สิบแปดเนี่ยเราจะมาอัพ skill นี้ต่อเลยนะหมายความว่าแถวนี้เนี่ยเราจะต้องอัพเต็มเพราะว่าแถวนี้จะเป็น skill หมู่ทั้งหมดนะ skill ตัวซีเลโอเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีทุกคนเหมือนกันแต่ระยะจะกว้างมากครับสิบเมตรนะครับอ่าแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดใบ้ด้วยเป็นเวลาสิบห้าวิคือถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้ พี วี พี ก็ได้นะครับเอาไว้ป่วนให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันของ skill นี้แล้วก็ความกว้างกันหน่อยนะฮะนี่ผมยืนตรงนี้เลยนะครับแล้วกดใช้ดูครับ นี่เห็นไหมกว้างมากกว้างกว่าสอง skill แรกที่พูดไปอีกแล้วก็ติดใบมันจะมีจุดๆๆขึ้นบนหัวมอนนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับแถวนี้เราก็จะต้องอัพกันให้ครบเลยนะครับผมอ่ะมาถึง skill ต่อไปกันเลยนะครับ skill นี้เนี่ยก็คือ skill กรอมนะครับซึ่งเราจะอัพได้ตอนเลเวลสามสิบสามนะซึ่ง skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีศัตรูห้าตัวภายในระยะสิบเมตรครับแล้วก็สร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าหรือธาตุแสงนั่นแหละนะครับศัตรูที่ถูกโจมตีจะได้รับความเสียหายธาตุสายฟ้าเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะฮะจำนวนสี่ครั้งเป็นเวลาสี่วิอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชัน skill นี้กันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะอ่ามอนเกิดแล้วครับกดใช้ครับปึ๊บเนี่ยฮะเห็นไหมมันจะเป็นการกระจายสายฟ้าไปรอบๆนะครับแล้วก็โดนสูงสุดเนี่ยห้าตัวก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่เคลียร์มอนได้แบบไวมากนะครับหลังจากเลเวลสามสิบสามอัพ skill นี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาอัพ skill นี้ครับปฏิยัติสัญญานะครับอันนี้เนี่ยก็จะอัพได้ตอนช่วงเลเวลสี่สิบห้านะครับเรียกได้ว่าเป็น skill ไม้ตายของอาชีพ Saint เลยก็ว่าได้นะครับมันจะเป็นการอัญเชิญวงเวทแห่งพันธสัญญาออกมานะครับแล้วก็โจมตีและสร้างความเสียหายธาตุแสงเนี่ย สามหมื่น กว่าเลยนะครับแล้วก็โดนทุกตัวในระยะสิบเมตรครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ skill นี้นะฮะกดฮึบใช้ขึ้นมาฮะ นี่ฮะวงเวทขึ้นมาแล้วแบบโดนหมด one hit นะครับแรงมากครับ skill นี้นะและ cooldown ก็ไม่ได้นานด้วยนะคือใช้ได้เรื่อยๆนะครับอ่ะ เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็น skill หมู่หลักๆที่เราจะใช้กันในการเก็บเลเวลเนาะก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับประมาณห้า skill หลักๆนะครับที่เป็น skill โจมตีนะครับต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องมาพูดถึง skill buff กันนิดนึงนะครับก็คือ skill ออร่านะครับ skill แรกที่เราจะใช้กันนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ย มันจะทำให้อ่าพลังโจมตีกายภาพและโจมตีเวทของฝ่ายเดียวกันที่อยู่ในระยะ เจ็ด เมตรเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าก็คือ buff ตัวเราด้วยนั่นแหละนะครับแล้ว buff ให้เพื่อนด้วยนะก็คือเอาไปล่าบอสอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเพื่อนได้นะครับอ่าแล้วก็จะทำให้พลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเวทของคนที่โดนเนี่ยลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับซึ่ง buff ตัวนี้เนี่ยอ่ามันจะอยู่แค่ ยี่สิบ วิเนาะแต่ว่า cooldown เนี่ยมันจะอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อย วินาทีนะครับผมอ่าก็ผมก็จะใส่ไว้หนึ่ง skill ตรงนี้อ่าใส่ไว้หนึ่ง skill ตรงนี้เพื่อที่เวลาฟาร์มเนี่ยเราก็ มันก็จะ buff auto ให้นะครับอ่าจังหวะที่มันแรงๆเนี่ยบาง skill ที่เราไม่ได้ one hit เนี่ยมันก็จะมา one hit ได้นั่นเองนะครับก็จะเป็น buff ประมาณนี้เลยนะครับกับอีกหนึ่ง skill ที่ใช้ buff เหมือนกันนะครับก็คือ skill Grace นะครับผมอ่าก็จะทำให้ อ่าพลังค่าความเสียหายทั้งหมดของฝ่ายเดียวกันมันเหมือนเป็นการเพิ่ม Final Damage อ่ะเออในระยะ เก้าจุดหก เมตรนะถ้าเวลถัดไปมันจะได้ สิบ เมตรนะครับก็เพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าถ้าเป็นไปได้ก็อัพให้เต็ม สิบ เพราะว่ามันกระโดดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เวล สิบ นะครับผมแล้วก็ทำให้อ่าพลังค่าความเสียหายของฝั่งศัตรูเนี่ยลดลงด้วยนะครับคือเพิ่มเราแต่ว่าลดศัตรูอ่ะเออนานอยู่นะถ้าอัพเต็มเนี่ยก็ ยี่สิบ วิครับตัวนี้เนี่ยก็จริงๆถ้าเป็นการฟาร์มเนี่ยผมจะเน้นใช้ออร่ามากกว่าเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า cooldown ของ Grace เนี่ยมันนานกว่าครับแต่ว่า Grace เนี่ยบางทีเราเอาไปสลับใช้ในการล่าบอสได้นะครับผมอ่ะหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าเวลาเอออันนี้มัน cooldown อยู่คือเกมเนี่ยครับเวลาที่เราใช้ skill อะไรไปนะครับอ่ะสมมุติละกันสมมุติเป็น skill นี้ผมผมใช้เนี่ยมัน cooldown ไป ยี่สิบ กว่าวิใช่ไหมอ่าแล้วผมเนี่ยทำการสลับ skill เนี้ยใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ย cooldown เนี่ยมันจะ reset ทันทีบางทีเราอาจจะเอาไปสลับได้เวลาล่าบอสนะครับก็เอาไว้สลับ buff อะไรแบบนี้ได้นะครับอ่าก็ ลองดูถ้าเกิดว่าใครขยันสลับก็สามารถที่จะทำในส่วนนี้ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือแนวทางการอัพ skill อ่า active นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Mastery กันบ้างนะครับสำหรับ Mastery เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมว่าทุกๆห้าเลเวลเนี่ยเราจะได้ Mastery มาหนึ่งแต้มนั่นเองนะครับสำหรับ Saint เนี่ยหลักๆเลยเราจะลงที่ skill น้ำพุมานานะครับเพื่อที่จะได้พลังในการเด้ง เอ็ม พี เยอะๆเราจะได้ประหยัดยาได้เนาะเพราะว่าเงินในเกมนี้ก็ใช้เยอะแล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราฟาร์มแบบไม่ต้องกังวลว่ายาของเราจะหมดจะเปลืองไหมนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือน้ำพุมานาสองนะครับตัวนี้จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้จะได้เป็นเลขแฟตส่วนที่เหลือเนี่ยผมยังไม่ได้ลงไว้นะยังเหลืออีกสองแต้มยังไม่ได้ลงไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะรอดูช่วงหลังเลเวลเจ็ดสิบก่อนนะครับผมว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวถึงเวลานั้นไว้จะมาทำ guide ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเรารู้ละวิธีอัพ skill นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูภาพตอนฟาร์มแล้วกันนะครับเวลาฟาร์มเนี่ยคือเราก็สามารถที่จะเปิด auto ทั้งหมดได้เลยนะครับไอ้หก skill ที่เราเซตไว้ตรงนี้นะครับส่วนช่วงแรกๆเลเวลต้นๆเนี่ยเราตีธรรมชาติเอาเลยแบบนี้เลยนะครับแรกๆนะ อ่าแต่ว่าพอตอนหลังๆเนี่ยมอนมันเริ่มโหดแล้วเนี่ยเน้นแบบใช้ skill หมู่ไปเลยครับมอนเกิดมาปุ๊บตายเกิดมาปุ๊บตายนะเป็นไปได้เนี่ยพยายามหาที่โล่งๆที่มันแบบไม่มีคนทับเราเนาะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันนับที่การ last shot monster นั่นเองนะเออถ้าเราทำได้แรงเนี่ยเห็นไหมฮะมอนเกิดมาปุ๊บเนี่ยถ้า skill cooldown มาปุ๊บมันก็จะเคลียร์ได้หมดก็จะเวลได้ไวครับผมอ่าเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์น่ะก็สามารถเก็บเลเวลได้ถึงหกสิบเอ็ดแล้วนะครับส่วนวิธีการเก็บเลเวลให้ไวนะครับตัวเราเนี่ยอย่าไปฝืนเก็บตัวที่มันเลเวลสูงๆนะเราพยายามเก็บเลเวลกับ monster ที่ห่างจากเราไม่เกินสิบเลเวลอ่ะจะน้อยกว่าจะมากกว่าก็ได้แล้วเราลองไปตีดูครับผมว่าเฮ้ยเราสามารถปิด monster ตัวนั้นๆเนี่ยภายในหนึ่งครั้งหรือสองครั้งได้ไหมคือถ้าเราปิดภายใน one hit สอง hit ได้เนี่ยเราสามารถฟาร์มตรงนั้นได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไปแล้วแบบเฮ้ย skill หมู่แบบต้องใช้แบบ สามสี่ skill ในการปิดมันเนี่ยอันนี้จะเริ่มไม่คุ้มละแล้ว อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มันจะช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหา monster ที่เลเวลห่างกับเราไม่เกินสิบเลเวลนะครับอ่ะอีกนิดนึงนะครับคือเรื่องของพวกสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับสำหรับสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยบางคนอาจจะหาซื้อ ไอ ดี หรืออะไรอย่างนี้อยู่นะครับผมถ้าใครอยากเล่นอาชีพ Saint นะครับพยายามหาสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ขี่นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงนะครับเห็นไหมฮะพลังโจมตีธาตุแสงกับสายฟ้าเนี่ยมันคืออันเดียวกันนะครับแล้วก็เพิ่มปัญญาครับปัญญาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการเพิ่มค่า INT น่ะมันก็จะเหมาะกับสายเวทตรงๆนะครับก็อย่างตัวนี้ก็ตัวทาเนียเนี่ยก็ถือว่าตรงสายเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการเก็บเลเวลกันบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับผมก็เราเนี่ยจะเน้นดูที่ดาวก่อนนะครับอุปกรณ์เนี่ยคุณจะใช้เกรด C เกรด B เกรดอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าทำดาวให้มันได้เยอะเท่าที่จะทำได้และคือเวลาทำดาวเนี่ยก็คือต้องทำทุกชิ้นนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตัวเอฟเฟกต์ของดาวเนี่ยมันมีผลต่อพลังโจมตีเวทด้วยนะครับถ้าเรายิ่งทำดาวได้เยอะอ่ะสมมุติว่าผมอนาคตอยากจะเปลี่ยนไปเป็นเจ็ดดาวเนี่ยเห็นไหมครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะโดดมาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรายังใส่แค่หนึ่งดาวอย่างเงี้ยพลังโจมตีที่ได้ตรงนี้มันได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะไม่คุ้มนะครับส่วนเรื่องของเกรดเนี่ยคือเรายังไม่ได้สนใจมากเราจะใช้เกรดต่ำสุดเป็นเกรด C ก็ได้เพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของพลังป้องกันนั่นเองนะครับอันนี้เราอาจจะไปโฟกัสตอนหลังๆที่มันมีพวกการเล่น พี วี พี การเล่น War อะไรอย่างเงี้ยเออเราค่อยโฟกัสที่หลังได้เพราะฉะนั้นช่วงแรกในการเก็บเลเวลเราต้องเก็บเวลให้ไวเพื่อหนีสลัมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราควรจะเน้นดาวก่อนนะครับแล้วก็ตีบวกก็เช่นเดียวกันครับถ้าเน้นตีบวกได้ก็จะดีเพราะว่ามันจะได้ damage ทั้งหมดนะครับผมเป็น all damage เข้ามาตรงนี้แล้วก็เพิ่ม damage พี วี พี ด้วยเอาไปเล่นใน arena ได้นะครับอ่าหลักๆเลยคือเน้นดาวแล้วก็เน้นตีบวกครับสองอย่างนี้นะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยทำ damage ได้แรงเก็บเลเวลกับ monster โหดๆได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเมื่อกี้เนี่ยอาจจะมีคนถามว่าเฮ้ยทำไมในส่วนของอ่าหน้า mastery เนี่ยทำไมไม่อัพเลือดบ้างเลยเออเดี๋ยวก็ตายหรอกนะฮะคือเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเรามีตัว อ่าสร้อยคอ New Moon เนี่ยหนึ่งบวกอ่ะมันบวกเลือดให้แล้วหมื่นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาโฟกัสเอาเอาแต้มที่เหลือเนี่ยไปไปลงอย่างอื่นดีกว่าแล้วมาโฟกัสเพิ่มเลือดจากตัวสร้อยคอ New Moon ก็ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งบวกมันก็เพิ่มเลือดให้เยอะมากๆแล้วนั่นเองครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมก็เป็นไอเทมที่ตัวละครตัวนี้ใช้อยู่นั่นเองครับโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับไกด์การเก็บเลเวลอาชีพ Saint นะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพ skill การใส่ของหรือว่าแนะนำสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ต่างๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว Luna Origin นะครับผมถ้าใครยังสงสัยอะไรตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับและเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเจอกันครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ